อุปกรณ์ชนิดนี้มีชื่อเรียกว่า Knight Tyalor brace Knight Tyalor brace เป็นอุปกรณ์ช่วยพยุงหลังตั้งแต่บริเวณกระดูกสันหลังระดับอกถึงบริเวณก้นกบ ใช้จำกัดการเคลื่อนไหวของหลังในท่าก้ม แอ่น เอียง และหันลำตัวค่ะ ประกอบไปด้วย 3 ส่วนคือ 1. โครง 2. แผ่นแปะบริเวณหน้าท้อง 3. สายรัดค่ะ ขั้นตอนการใส่ Knight Tyalor brace ควรใส่เมื่อผู้ป่วยต้องการลุกนั่ง ยืน หรือเดิน โดยใส่ให้ผู้ป่วยเมื่อผู้ป่วยอยู่ในท่านอนหงายค่ะ วิธีการสังเกต แผ่นแปะบริเวณหน้าท้องที่มีขนาดใหญ่กว่าจะอยู่ทางด้านบนนะคะ ขั้นตอนแรกให้ปลดบริเวณสายรัดด้านหน้าออกฝั่งใดฝั่งหนึ่งค่ะ จากนั้นให้ผู้ป่วยชันเข่าขึ้นทั้งสองข้างและพลิกตะแคงตัวค่ะ นำ Knight Tyalor brace มาวางบริเวณหลังของผู้ป่วย โดยให้โครงทางด้านบนวางอยู่บริเวณขอบสะบักค่ะ ด้านล่างวางอยู่บริเวณสะโพกของผู้ป่วย จากนั้นสอดสายบริเวณแขนให้ผู้ป่วยค่ะ สอดสายรัดไปบริเวณใต้ลำตัวของผู้ป่วยให้ได้มากที่สุด ต่อมาให้ผู้ป่วยพลิกตะแคงตัวนอนหงาย และพยายามปรับอุปกรณ์ให้เข้ากับรูปทรงของผู้ป่วยนะคะ วิธีการใส่สายรัด นำสายคล้องบริเวณไหล่มาเกี่ยวที่ข้อที่ 2 จากนั้นนำสายที่เหลือมาเกี่ยวให้เข้ากันเป็นคู่ ปรับสายรัดให้กระชับค่ะ วิธีการถอดอุปกรณ์ ให้ปลดสายรัดบริเวณหน้าท้องออกฝั่งหนึ่งค่ะ จากนั้นนำสายบริเวณแขนออกค่ะ แล้วก็ให้ผู้ป่วยพลิกตะแคงตัวนะคะ แล้วก็ นำอุปกรณ์ออกค่ะ